International Conference 2025 or OAIC 2025. I'm Elizabeth Sadler Lina Nushai as your host. We gathered here today to witness an important milestone in advancing occupational safety, health, and environment, not but also across the world. Emergency exit instruction video for your own safety. ในครั้งนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ
หรือสสปทซึ่งเป็นคณะผู้จัดงานในวันนี้ก็ผมขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในงานสัมมนาด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานระดับนานาชาติ OSH International Conference 2025 หรือ OAIC 2025 ในวันนี้ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจะได้ให้เกียรติกล่าวเปิดงาน OAIC
ปรึกษากระทรวงแรงงาน ท่านจักรพงษ์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ท่านสุรสิทธิ์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ท่านเรือเอกสาโรจน์ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ท่านมารศรี ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ท่านนันทชัย ผู้บริหารกระทรวงแรงงาน ผู้แทนองค์กรระหว่างประเทศและสถาบันความปลอดภัยแห่งชาติอิสราเอล ทูตแรงงานจากประเทศญี่ปุ่น ลาว เมียนมา ไต้หวัน อิตาลี ผู้ประกอบกิจการ แขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนทุกท่านครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่สละเวลากันมาร่วมงานสำคัญในวันนี้ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยของแรงงานไทย ให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากล ความปลอดภัยในสถานทำงาน ไม่ใช่เป็นเพียงแค่หน้าที่ แต่เป็นพันธกิจ ที่ทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันอย่างจริงจัง เกิดการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยในทุกมิติของประเทศไทย รวมทั้งอยากให้ถอดบทเรียนต่างๆอันล้ำค่า เพื่อมุ่งเน้นให้เห็นว่าชีวิตคนทำงานต้องมาก่อนสิ่งใด สุดท้ายนี้ผมขออวยพรให้งานจัดงานสัมมนาในวันนี้ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ สามารถขยายผลต่อในอนาคต และขอให้ทุกท่านมีพลังในการทำงาน เพื่อขับเคลื่อนประเทศไปสู่วัฒนธรรมความปลอดภัยในการทำงานที่ยั่งยืนต่อไป ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านประธานในวัฒนธรรม ความปลอดภัยที่ยั่งยืนในทุกภาคส่วนนั่นเองนะคะ Five, four, three, two, one.
และนี่คือช่วงเวลาแห่งความยิ่งใหญ่ค่ะ OSH Avenue International Conference 2025 OAIC ได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ 20-21 สิงหาคม 2568 ณ Grand Hall True Digital Park แห่งนี้นะคะ And now, distinguished guests, ladies and gentlemen, the OAIC 2025 is officially open. ขอเชิญทุกท่านนะคะ อยู่กับ technology to enhance efficiency in work and improve people's quality of life. งานนี้นะคะเชื่อว่าทุกท่านจะได้มาพบกับโอกาสในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้